ต้นไม้ที่เห็นด้านหลังนะคะ ต้นใหญ่พอสมควรนะคะ ดิฉันชอบมองดูต้นไม้ที่ใหญ่ๆ เพราะว่ามันเปรียบเหมือนตัวเราที่เป็นที่พึ่งของครอบครัวนะคะ ก็ชอบนะคะ สวยจริงๆค่ะ
พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ เจ้าใช่ไหมไม่เคยให้พี่
สมส่วนทานแล้ว
อยาก
มาดูซิว่าสาวคนนี้จะมีวิธีรับประทานยังไงหนึ่ง โอ้โห นี่เต็มคำเลยนะเนี่ย ดูลีลาการทานเนี่ย โอ้โห ขอโทษนะคะ คนนี้ไม่ใช่สาวไทยนะคะ เธอเป็นสาวไต้หวัน ชาวไต้หวันทานสตรอเบอรี่แบบนี้ โอ้โห รับบ่ได้ ค่อยรับบ่ได้ โอ้ สุดยอดตรงนี้แล้วมันตัดตรงนี้เลย
บ๊ายบาย
เบน เป็นกายตัดเลย มันยังไม่ขาดยังไม่ขาดตัด ให้เบนทาน
โอ้ยกินไม่หมดหรอกอันนี้ อ่ะหมดแล้วอ่ะ
โชว์วิธีการกินมาดูวิธีการรับประทานของนางงาม จักรวาล ไม่พูดไม่จาเลย
อร่อยมากเลยค่ะ
เป็นยังไง มันมันนุ่มไหมตัวเอง
นุ่มหวาน อืมสดนะคะ
ไม่เผื่อใครเลยเนี่ย
เผื่อใครไม่ได้เลยค่ะ
โอ้ดูข้างๆปากสิ เหมือนเด็กเหมือนเด็กทานเลยอ่ะ
<laughs> โอ้มันแบบเร่งด่วนมากเลยนะคะ
ไม่อยากจะบรรยาย
ของเขา
ไม่อยากจะ
ไม่อยากจะบรรยายเลยนะคะ
ทานอย่างเดียว คุณผู้ชมค่ะ
อืม
รับประทานไปก็น้ำลายไหลไป แต่ละท่านนี้
อืมเกินคำบรรยายพอแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะเกิดความน่าเกลียดมากไปกว่านี้ค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ทานเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็ลองไปดูผู้ชายเขาจะทานสตรอเบอรี่แบบไหน
ไม่ต้องตื่นเต้น
สตรอเบอรี่แบบไหน <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้ขอเชิญดูท่านสุภาพบุรุษว่าจะทานแบบไหนดี
อ่ะมัน เขาจะมีวิธีการรับประทานแบบไหน โอ้โหดูลีลานะคะไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
โอ้ โอ้โห
เจ้าเหนือ
แหมสุดยอดเลยนะ
เขาต้องเลียก่อน
เจ้าเหนือเวลาเวลาจะจะยะยะจะอี้ปะกะ
ย่าเจะอี้เลยโอ้โหถ้าไปย่าเจะอี้มันจะบลำ
โอ้ลำกะ ลำกะ
อืมลำขนาด
โอ้ลำ
ลำได้ลำเงาอ่ะ
ลำใบลำเงาอืม
อ๋อลำไม่ลำเงาโอ้ลีลานะคะเป็น
เหงา ลำเหงา
อืม
ลำได้ลำเงา
ยังไงคะ
หวาน หวานมากลูกนี้
เป็นหวานแบบ
เลือกลูกได้ถูกหวาน
ใช่ไหมคะ
อร่อย ไม่ใช่สตรอเบอรี่ขาวนะ
เป็นอะไรคะ
เป็นสตรอเบอรี่แดง
สตรอเบอรี่แดง
อืม กินกินคาไร่เลยกินคาคาคาหลุม
อะไรพูด
ถ้าหลุมก็
ไม่ต้องไม่
พูดจนแบบ
เอาเด้
ต้องตื่นเต้นค่ะ
พูดจนแบบไม่
คาต้นคาต้น
อ๋อเออก็อย่างนั้นหน่อยนะคะ
เออ ไม่ต้องตื่นเต้นค่ะ
อืม
ถ้าหลุมก็เอา
อืม
คาหลุม
คุ้มไหมพี่คุ้มไหม
คุ้มเลยมาคราวนี้ทริปนี้เออโห
ขอโทษนะ
คุณวิจัดให้
เต็มปากเต็มจมูกเลยนะคะ นายคะ
แว่นก็เจ็บปวดแล้วค่ะ
ค่ะ ทุกคนทานแต่สตรอเบอรี่
ลูกใหญ่ๆ
ลูกใหญ่ ๆ นะคะ
แต่เหตุไฉนคุณนายถึงเอาเลือกลูกเล็กๆ
แต่ ลูกเล็ก ๆ เนี่ย มันก็อร่อยสุดยอดเลยนะคะ ลองชิมดูนะคะ อร่อยทุกเม็ด
เดี๋ยวดู
แม้กระทั่งลูกใหญ่ถึงลูกเล็ก
คุณผู้ชมคะคอยดูลีลาการรับประทานสตรอเบอรี่ของคุณนายของเรานะคะหนึ่งโอ้โหลีลาแบบ slow motion นะคะ
อื้อฮื
เป็นอย่างไรคะ
อ สุดยอดเลยค่ะ รสชาติ อื้อฮือ
น้ำลายใหญ่แล้ว
มันทุกอย่าง
นี่คือลีลาการรับประทานสไตล์คุณนายนะคะคุณผู้ชมทางบ้าน
หยุดไม่ได้แล้วค่ะ
ไปแล้วใช่ไหมโอ้ไปแล้วคุณนายของเรา ดูสิดูเต็มตะกร้าเลยนะคะคุณนายน่ารักมากขอบคุณนะคะบอกว่าหมูเนี่ยเวลารับประทานอาหารเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูว่าหมูตัวนี้จะรับประทานผลไม้เป็นอย่างไรสวัสดีค่ะพี่หมู
ดีค่ะ
ลองรับประทานดูซิว่ามันเป็นอย่างไรมีความรู้สึกยังไงพี่
โห ตื่นเต้นมากเลย ไม่เคยเห็นสตรอเบอรี่ สดๆกับ
เห็นเก็บมาทั้งทั้งเต็มตะกร้าทั้งเต็มมือ
กับตาเงี้ยโอ้โห ทั้งถือนี่เห็นไหม
อ่ะลองเพื่อนๆรับประทานดูละลีลาการรับประทานไม่เหมือนใครดูพี่หมูสิ้จะมีลีลาแบบไหนเชิญเลยค่ะรับประทาน
น่า ฮะ โอ
ตอนนี้หมูนะคะไม่ธรรมดานะ โอ้เป็นไงพี่
อืม
มันนุ่มไหม
อร่อย นิ่ม หวาน
นุ่มนิ่ม
สดชื่นโอ้โหน่ารับประทานมากเลย ดีใจที่ได้มา ต้องขอบคุณเพื่อนๆคณะพี่วิ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนโอ้ได้ร่วม กิจกรรมครั้งนี้ดีใจมากเลยค่ะ
จูดี้ถามความรู้สึกหน่อยมีเป็นไงบ้างพี่เป็นไงบ้าง
ไปยัง พูดได้เลยใช่ไหมโอ้โหในไร่สตรอเบอรี่ไม่เคยเห็นสตรอเบอรี่อะไรมันเริ่มเทิมขนาดนี้
ได้เลยจ้ะ เห็นแต่สตรอเบอรี่คน
เขาเรียกว่าสตรอเบอรี่มือสาวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แล้วก็ดูโอ้โหนะครับ
<laughs> Amazing เลยใช่ไหมพี่
Amazing แล้วเขาก็เปิดโอกาสให้ ลูกค้าเข้ามาเก็บเอง
แล้วพี่รู้ไหมว่าตัวบริเวณเนี้ยตัวนี้เป็น วี ไอ พี เท่านั้นถึงจะเข้าได้
ใช่ไหม
เห็นไหมคะ
วี ไอพีเข้ามาเลยมีลูก
ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเด็กๆเห็นไหมอ่าเพราะว่า
สุกๆอือฮึ
ตรงตรงบริเวณนี้จะเป็นลูกใหญ่ที่ยังไม่ได้เก็บ
เพราะ อภินันทนาการจากคุณวิ
ใช่แล้วเพราะว่าเจ้าของสวนนี่เป็นเพื่อนกับพี่วิเราก็เลยได้เข้ามาพี่เห็นไหม
แห่งฮิวสตัน อืม อือฮึ
ไม่มีนะมีแต่มีแต่พวกเราคนไทยนอกนั้นจะเป็นต่างชาติพี่เห็นไหม
ใช่ใช่ ใช่
สวนนั้นน่ะเพราะฉะนั้นโอ้นางเอกรอแล้วเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเป็นไงบ้างคะจูดี้
โอ้ จ้า
how you doing วันนี้
เนี่ยเขาบอกแล้วอเมริอเมริกาอะไรก็ใหญ่มันใหญ่จริงๆอะสตรอเบอรี่ใหญ่กว่าเขาเลยดูส
แล้วคุณ
ิ
ทำไมอ่ะ
เป็นคน from ที่ไหนอ่ะ
เอา เอา from Thailand Thailand ไม่เคยเห็นใหญ่อย่างนี้เลยโอ้อะไรก็ใหญ่จริงๆดูสิ
หรอ อ่ะกินไปจัดไป
อ่า
เออขอโทษนะคะดาราคนที่
จ้า
นี่มันอะไรล่ะเนี่ย
สอง
ว้าว เต็มแล้ว
อันนี้ก็สตรอเบอรี่ลองดูดีๆว่าเป็นรูปอะไรนะคะ ดูนะคะ
อืมอืม อ่ะจัดไป
อือหือ
enjoy นะคะ
ก็ลองกินดูก่อนว่ามันจะหวานหรือเปล่านะ
เดี๋ยวเย็นนี้จะไปใส่ช็อกโกแลตมาให้กิน เป็นไง
อือหื ม
คุณกินจนดิฉันน้ำลายไหล
<laughs> หวานมากค่ะ ถ้าใครไม่มาลองไม่รู้นะคะว่าความหวานจะขนาดไหน
อ่ะ ท่านไหนที่ดูแล้วเกิดอาการน้ำลายไหลนะคะ ก็ไปหาซื้อได้ตามห้างทั่วไปนะ <laughs> แต่ดิฉัน
โอ้โห
ขอก่อนเอ่อคุณผู้ชมคะรับประทานใครก็เห็นมาหมดแล้วเจ้าเหนือเจ้าอะไรก็หมดแล้ว แต่คนนี้สำคัญที่สุดมาดูซิว่าลีลาการทานสตรอเบอรี่ของเขาจะเป็นอย่างไร ขอเชิญเลยค่ะ คนนี้ค่ะ
เอาต้องครึ่งกันนะ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เอาอ่ะ
โอ้โห
อืม
สุดบรรยายเลยภาพนี้
อืม
มันเหมือนนุ่มเหมือนฟองน้ำอ่ะพี่เหมือนเหมือนขนมปังที่นึ่งออกมาจากเตาใหม่ๆ
อืม
you believe that
อืมอร่อยเลย
สิ ต้องขอบคุณพี่บีมากๆเลยนะฮะที่พามาดู แต่หนูอยากกัดสตรอเบอรี่ตรงนี้มากกว่า
มาเสร็จแล้วใช่ไหมเหลือคุณนายใช่ไหม
อ่า
เจ้าชะไหนเห็นพี่เป็นหุ่น เจ้าได้กำไรรู้ไหมใคร
อือฮะ
แม่
ไป
ได้มาละหนึ่งตะกร้า
แหม่มเอ้ยอย่าสูบไปนั่งสตรอเบอรี่เด้อกางเกงขาว
และแล้วเราก็ได้สตรอเบอรี่มาหนึ่งกระป๋อง ก็จะกลับบ้านแล้วจะไปกินให้มันหนำใจ เขาบอกว่าใส่ช็อกโกแลตอร่อยมาก
ได้เยอะ
โอ้คนคนนั้นทำไมใส่ถุงไม่เหมือนใครเลย
อุ้ยงก
แล้วคนคนนี้สองสองสอง โอ้ my goodness คุณนายค่ะ แต่ละท่านนะคะ
งกค่ะแบบว่างกอะค่ะ
คือเห็นแล้วมันก็ตื่นเต้นเนาะอืม
อยากได้ไปหมด
เห็นว่ามันอดใจไม่ไหวค่ะ ที่บ้านไม่มีค่ะ
จูดี้พอแล้วจูดี้
ตัวเองนี่แหละ
ตอนนี้คุณจูดี้ได้
ตอนนี้
นี่สตรอเบอรี่หรืออะไรคะเนี่ย
อันนี้นิ้วมือนางค่ะ
นึกว่าปลาหมึก <laughs> นิ้วมือนาง
นิ้วมือนางค่ะ
ไหนไหนนางนางหมึก
นางนิ้วมือนิ้วมือนางโอ้นิ้วมือนางค่ะ
ไหนไหน เออจริงๆนิ้วมือนางนะคะก็เป็นลูกที่แปลกเนาะมันใหญ่อย่างนี้เนาะ
อืม
กินได้เลยไหมหรือต้องล้าง
กินได้เขาบอกว่าเอ้ยไอ้หนูลองยาไม่เป็นไร
อ๋อรู้แล้ว
<laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะเป็นอะไรเดี๋ยวก็รู้ลองดูเลย
เดี๋ยวตามไปดูที่ว่าพี่วิจะได้กี่อัน โอ้สองอันป้า ลูกกี่คนคะพี่ขอโทษนะคะ
ฮะ
ลูกกี่คนคะ
ลูกนางสิบสองเจ้า
<laughs> เอาไปฝากอีแม่เนาะ
จะไปฝากอีแม่
กับอีพออยู่ทางอาริโซนาไป
เอาหิว
นี่คือสวนสตรอเบอรี่นะคะ อยู่ที่เมือง Houston คลิปนี้นำมาฝากผู้ชมทางบ้าน ขอทุกท่านจะมีความสุขและติดและติดตามนะคะตะลุยทัวร์กับน้องแหม่มไม่ว่าจะเป็นที่ไหนแห่งโลกใบนี้อยู่ใกล้หรือไกลขอเพียงแต่บอกมานะคะ เราก็จะตามไปชมถึงที่เลยนะคะ ขอทุกท่านจะมีความสุข วันนี้นะคะ กล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีค่ะ หลังจากที่สัมภาษณ์แต่ละคนแล้วตัวแหม่มเองนะคะก็ก็ชอบจริงๆก็มาดูแถวบ้านเราแถวเชียงใหม่เชียงรายก็มีใช่ไหมเบน
อ่าฮะ
เนาะ แล้วดูสิลูกแต่ละอันเนี้ยแบบเวลาตัด
ใหญ่เบ้อเร่อเลย
เขาบอกว่าพาวหนึ่งประมาณสองเหรียญกว่าใช่ไหมพี่วิ
ไม่รู้
สองเหรียญกว่า
ไม่รู้ราคา
เนี่ย ถ้าเราจะทานได้เลยไหมเนี่ย
ทานได้เลย
อ๋อเหรอ
ก็ให้ทานให้ชิมได้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ สดๆจากสวนใครที่ชมผ่านจอนะคะ ที่นี่คือทาง Houston อากาศตอนนี้อากาศกำลังดีมากๆเลยก็ ก็ทานเผื่อกันแล้วกันเดี๋ยวขอดูหน้าหน่อยสิ อืม
แม่มาแปงมาเก็บให้ไม่ได้เก็บเลย
อ๋อเร็ว
ไม่เราต้องทำรายการก่อนพี่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวจะทานเผื่อก็ขอบคุณพี่วีก็วันนี้มันเกิดพี่วีขอให้พี่วีมีความสุขนะคะขอบคุณที่พาน้องๆมาเที่ยวและอย่าลืมติดตามน้องแหม่มนะคะตรวจทัวร์วันนี้ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ไปกินแล้วนะคะเป็นไงบ้างคะทั้งหมดนะคะที่ได้ชมไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นลีลาการรับประทาน สตรอเบอรี่นะคะเป็นไงแต่ละท่านลีลาไม่เหมือนกันนะคะก็ขอให้คุณผู้ชมทางบ้านมีความสุข กับการที่มาเก็บสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็ที่เมือง Houston พี่บี้บอกว่ายินดีต้อนรับนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ต่างรัฐหรือต่างที่ไหนถ้ามีโอกาสได้มาเมืองเท็กซัสก็ขับรถมาจากเท็กซัสประมาณสามชั่วโมงครึ่งก็มาที่เมือง Houston นะคะก็ขอให้ทุกท่าน enjoy กับคลิปนี้นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ เป็นไงเมื่อกี้มาแล้วเล่นน้ำลายฉันยังหกเลยนะคะอ่ะนี่คืออะไรเนี่ยแน่ใจนะว่าสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เอาเลยน้องแหม่ม
สตรอเบอรี่ โอ้โห ไม่อยากจะบรรยาย
เป็นยังไงหวานจริงไหมหวานจริงที่เขาคำล่ำลือหรือเปล่า
ภาษาอีสานภาษาลาวก็บอกว่าให้เว้าไม่ต้องเว้ากินอย่างเดียว
แซ่บ
พี่มันจะนุ่ม
หวาน
เหมือนเราทานเหมือนเราทานขนมปังที่แบบนึ่งใหม่ๆอ่ะแบบนั้นเลยอ่ะ
ใช่ใช่
อืม ท่านผู้ชมทางบ้านสงสัยใจทำไมเราเป็นแบบสวนมาทานไม่กลัวยาเลยเขาไม่ได้ใส่สารไม่มีนะปลอดสารนะเพราะฉะนั้นต้องต้องขอบคุณมาก โอเคไปละการรับประทานของนางงามจักรวาล ให้พูดไม่จาเลย อร่อยมากเป็นไงมันมันนุ่มไหม
นุ่มหวานอืมสดนะคะ
ไม่เผื่อใครเลย
เหลือใครไม่ได้เลยค่ะ
โอ้ดูข้างๆปากสิเด็กเด็กทานเลยอ่ะ
โอ้มันแบบเร่งด่วนมากเลยนะคะ
ไม่อยากจะบรรยายไม่อยากจะ
ไม่อยากจะบรรยายเลยนะคะ
ทานอย่างเดียว คุณผู้ชม รับประทานไปก็น้ำลายไหลอ่ะแต่ละท่าน
อืมเกินคำบรรยายพอแล้วนะคะเดี๋ยวจะเกิดความน่าเกลียดมากไปกว่านี้ค่ะ
โอเคค่ะ ดูซิว่าสาวคนนี้จะมีวิธีรับประทานยังไงเนอะโอ้โหนี่เต็มคำเลยนะเนี่ย ดูลีลาการทานเนี่ย ขอโทษนะครับคนนี้ไม่ใช่สาวไทยนะคะเธอเป็นสาวไต้หวันชาวไต้หวันทานสตรอเบอรี่แบบนี้ รับก็ได้ไปรับก็ได้ โอ้
โอเคค่ะตอนนี้ก็ทานเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็ลองไปดูผู้ชายเขาจะทานสตรอเบอรี่แบบไหน
ไม่ต้องตื่นเต้น
สตรอเบอรี่แบบไหน โอเคค่ะตอนนี้ขอเชิญดูท่านสุภาพบุรุษว่าจะทานแบบไหน
เขาจะมีวิธีการรับประทานแบบไหนโอ้โหดูลีลานะครับไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใคร
โอ้ แหมสุดยอดเลย
เอาเหลือเวลาเวลาจะจะย่างย่างจะอีก
น่าจะอีเลย
โอ้ลำหลัง
ถ้าไปอีมันจะลำ
ลำหลัง
ลำขนาดลำไปลำเงา
โอ้ลีลาเป็นไงฮะ
อืม หวานมากลูกนี้เลือกลูกได้ถูกหวาน
เป็นแบบ ลีลา
อร่อยไม่ใช่สตรอเบอรี่ขาว
เป็นไง
เป็นสตรอเบอรี่แดง
สตรอเบอรี่
กินกินคาไร่เลยกินคาคาคาลูก
ไม่
พูดจน
ต้องตื่นเต้นค่ะ
พูดจนแบบอ๋อเออก็อย่างนั้น
คาต้นคาต้น
ไม่ต้องตื่นเต้นค่ะ
หน่อยนะคะ คุ้มมาพี่คุ้มมา
ผมเลยมาคราวนี้ทริปนี้โอ้โหคุณวิจัดให้
ขอโทษนะ เต็มปากเต็มจมูกเลยนะคะ จัดไป enjoy นะคะ
ก็ลองกินดูก่อนว่าจะหวานหรือเปล่านะ
แต่ยังไม่ใส่ช็อกโกแลตมาให้กินเป็นไง
คุณชิมจนน้ำลายไหล
หวานมากค่ะ ถ้าใครไม่มาลองไม่รู้นะคะว่าความหวานจะขนาดไหน
ท่านไหนที่ดูแล้วเกิดอาการน้ำลายไหลนะคะก็ไปหาซื้อได้ตามห้างทั่วไปนะ
ทุกคนทานแต่สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆนะคะแต่
ใหญ่ๆแต่เหตุไฉนคุณนายถึงเอาเลือกลูกเล็ก
ลูกเล็กๆเนี่ยมันก็อร่อยสุดยอดเลยนะคะลองชิมเลยค่ะอร่อยนะแม้กระทั่งลูกใหญ่ลูกเล็ก
ผู้ชมคะคอยดูลีลาการรับประทานสตรอเบอรี่ของคุณนายของเรานะคะหนึ่งโอ้โหลีลาแบบ slow motion นะคะ เป็นยังไงคะ
สุดยอดเลยค่ะรสชาติ
มัน
มันสุด
นี่คือลีลาการ
หยุดไม่ได้แล้วค่ะ
ไปแล้วใช่ไหม ไปแล้วคุณนายของเรา ดูเต็มตะกร้าเลยนะคะคุณนายน่ารักมากขอบคุณนะคะรับประทานใครก็เห็นมาหมดแล้วเจ้าเนื้อเจ้าอะไรก็หมดแล้วแต่คนนี้สำคัญที่สุดมาดูซิว่าลีลาการทานสตรอเบอรี่ของเขาจะเป็นอะไรขอเชิญเลยค่ะคนนี้ค่ะ เอาอย่างนั้นเลย
สุดบรรยายเลยค่ะ
มันเหมือนนุ่มเหมือนฟองน้ำอะพี่เหมือนขนมปังที่นึ่งออกมาจากเตาใหม่ๆดูนี่นะ
อร่อยนะ
ต้องขอบคุณพี่มากๆนะคะที่พามาดูแต่หนูอยากกัดสตรอเบอรี่ตรงนี้มาก
คนที่สวยดีน่ามอง กับคนรองก็สวยน่ามน คนที่สามก็งามอีกคน คนที่สามก็งามอีกคนเปิดใจให้สนให้คนมาจองลูกสาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคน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  คนสี่คนห้างามล้ำขาวไม่คล้ำผิวบางข้างงอนคนมาจองมากมายหลายคน คนมาจองมากมายหลายคน จังสี่ทุกคนและเป็นจังสี่ทุกคนลูกสาวแม่นี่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 เป็นจังสี่ทุกคน คนที่สวยดีน่ามองกับคนรองก็สวยน่ามนคนที่สามก็งามอีกคน คนที่สามก็งามอีกคนเปิดใจให้สนให้คนมาจองลูกสาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคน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 